วะ ตอบให้มันกวนๆเฮ้ยน้องนายชื่ออะไรหรอ
ชินังซิง
ชื่อน้องอะไรลูก
ไปอ่ะ
น้องออล่าอายุเท่าไหร่ครับลูกออย่า อายุเท่าไหร่ครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ไปครับ
ฮะ
ไปครับ
ไบร์ท แม่การยืนไม่ธรรมดา เฮ้ยนายเฮ้ยนายชื่ออะไรวะ
ไปอ่ะ
เฮ้ยนายชื่ออะไรวะ
ไปเฮีย
ไอ้เนี่ยอะไร ชื่ออะไรครับ
ภูมิครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
บิ๊กครับ
ชื่ออะไรครับ
น้ำหวานค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แบมค่ะ
ชื่ออะไรครับ ครูคุยกับใครเลย ชื่อน้องอะไรครับ เนี่ยพอคัดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะเอาอย่างนี้ ผมมีเกมให้เด็กๆเล่นนะครับผมนะฮะ ถ้า เพลงขึ้นมา ให้ทุกคนเต้น เข้าใจไหมครับ ถ้าเพลงขึ้นมาให้ทุกคนเต้น
ครับ
แต่ว่าการเต้นมีกฎกติกา
กฎกติกาว่ายังไง
ถ้าเต้นไปปุ๊บเสียงนกหวีดดัง ทุกคนเต้นอยู่ท่าไหนต้องหยุดอยู่ท่านั้น ถ้าใครกระดุกกระดิกผมจะเอาออก เข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจตอบเข้าใจไหมครับ เอ้ยถามเด็กใส่แว่นนี่ไหวไหมนะ ไม่ไหวถ้าไม่ไหวเชิญก่อนเลย
โอเคไปใส่ทานก่อน
โอเคโอเค โอเคทุกคนครับ ทุกคนขยับไปหน่อยครับ
มือแตะไหลเพื่อนมือแตะไหลไว้
เอามือแตะไหล่อย่าชี้กันอย่าชี้กัน
มือแตะไหลขยับไป
ขยับขยับครับขยับ
โอเค
ขยับครับ โอเค
ล้อม
เดี๋ยวดูตัวอย่างพี่เด่ง
ดูนะ
พี่เด่งเต้นตัวอย่างให้เด็กๆดู เพลงมา แบบนี้ ถ้าหยุดต้องหยุดแบบนี้นะครับห้ามกระดุกกระดิกโอเค พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เพลงมา เต้นไปครับเต้นไป
นิ่งไว้นิ่งไว้
กระดุกกระดิกออกครับผมออกเลยครับ ออกไปรับของขวัญเลยครับออกไปรับของรางวัลครับ ห้ามกระดุกกระดิกนะฮะ ห้ามกระดุกกระดิกนะฮะ ห้ามกระดุกกระดิกนะครับ ห้ามกระดุกกระดิกเข้าใจไหมครับ
เฉียบ
ห้ามกระดุกกระดิกห้ามขยับรู้ไหมครับ อันนี้เขาเรียกท่าอะไร อ้าวออกเลยไม่รู้ออกเลย บอกแล้วห้ามกระดุกกระดิก ฮ่า ตกใจอะไรครับเนี่ย อันนี้เรียกท่าอะไรครับ โอเค พร้อมแล้วเพลงมา
แว่นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว่นไปปากเกร็ดสาวสาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวผมคนเดียว
ขอสเต็ปเยอะๆท่าเยอะๆ
เนี่ย ไม่บางบอนเมื่อวานแว่นไปบางบอนสาวสาวบางบอนบอกคอยมาก่อนใช่ไหมเนี่ย เอาเว้ยแข็ง อะไรวะ
อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ ไหวไหมมาไหวไหมไหวไหมไหวไหมครับกระดูกยังไงใช่ใคร ไอ้ตายเอา นี่ข้าจะไม่ไหวแล้ว ไหวไหมไม่ไหวไปแล้วมั้ง
เฮ้ย เด็กกำลังอั้นอยู่ เอาตายตายออกตูดแล้วมั้งน่ะ
ไหวไหมลูก โอ้โหสมาธิดีมาก
เก่งมาก
อันนี้หาเลยครับลูกอันนี้หาเลย หาเลยครับ หาเลย ท่าอะไรครับ <laughs> ท่า อะไรฮะ เด่ง
ครับ
ถามน้องดิใกล้ๆอันนี้เขาเรียก
ว่า
ท่าอะไร
เรียกท่าอะไร
ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆ
ท่าอะไรฮะ อ๋อเด็กบอกท่าจะเหม็น
เอาไปเร็วไปเร็ว โอ้โห ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวไหวไหมจ๊ะไหวไหมจ๊ะกระเพื่อมนะกระเพื่อมนะ โอเคแถวตรง
ป๊าบ
อ้าวอ้าวออกครับ
ของขวัญ
เพราะผมยังไม่ได้สั่งเพลงมานะฮะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
เพลงมา
ปากแดงเดินสะก้อยเจียบขาดวอยวอยปาดเปียวเปียวฝาดรถโดนพ้นดีถึงไม่โชว์ภาพทอมึงเพียวก้อยเห็นกัดฟันแล้วบอกปาดลูกบอลชาไงเม็ดน็อกเลโอชีปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งซีโนเคอาร์ทอดีโชว์พี่ใหญ่ยังไงดีวะโอ้ย
ท่าเยอะๆท่าเยอะๆ เอางี้ ตอนนี้เหลือกี่คน1 2 เหลือกี่คนแล้ว
9 9
ฮะ เหลือกี่คน
8
นับหัวแถวนับ เอาขยับอะไรครับผม หัวแถวนับ เรายืนคนที่เท่าไหร่ โอเคผ่อนคลาย ผ่อนคลายครับผม ผ่อนคลายครับ
ตามสบายเลยลูก
ตามสบายผ่อนคลายครับผม
อ้าว
ผ่อนคลาย ผ่อนคลายได้เลยครับ เก่งมาก
ตามสบาย
รับก่อนเลย รับก่อนเลยครับผมอ้าวออกครับ เชิญครับ อีกนิดเดียวไม่น่าเชื่อแค่เห็นเงินก็มืออ่อน ตายแล้วดูสิเนี่ย
เหลือ7 คน
เท่าไหร่
7
7 คน
ครับ
มา อะไรนะ ก้าวหน่อยจะลุกเอาตังค์มาครับผม
เดี๋ยวเลยฮะให้เด็กๆมาเลยครับเมื่อกี้ใครแบงค์พัน
นะฮะ อ่ะ รับมือครับผม อันนี้ให้200ไป นะครับ เริ่มรู้ โอเคทั้งหมด ผ่อนคลายปกติครับ
เลิกแถวเลิกแถว
เลิกแถวเลิกแถว
ตามสบายเลย ตามสบายได้เลย สงสัยจะยืนนี้ยันเย็นน่ะบอล
อันนี้ปกตินะครับปกติเล่นเกมใหม่
อ่ะเกมใหม่แล้วลูกเริ่มเกมใหม่
เกมใหม่
มา เอาละคันนี้ ปวดฉี่ปวดอึไม่ไปแล้วคันนี้
อันนี้เลิกแล้วครับผม
กระดุกกระดิกได้แล้วครับ นั่นไงเป็นเรื่องแล้ว
ยาวเลยทีนี้ ไอ้หนู ยุติครับผม
อ่ะเกมจบแล้วผู้ชนะมี7คนเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เอาแล้วไง
แล้วแต่อยากยืนไปนะ ผ่อนคลายผ่อนคลายเอามือลง เอามือลง
เอา
โอ้ยกูไหว้แล้วเอามือลงเถอะครับ
ตามสบายลูกตามสบายโอเคเกมจบแล้วลูกเกมจบแล้ว
เวลาพ่อแม่พูดเชื่อฟังแบบนี้บ้างไหม ฮะ ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายลูก
เกมจบแล้วลูกเกมจบแล้ว
ผ่อนคลายเกมจบแล้วครับ
ดีมากดีมาก
โอเค
โอเคลูก จบแล้วจบแล้วนี่เห็นไหม
เดี๋ยว เดินบอกเพื่อนนี้จบแล้วเอาไม้บอกเพื่อน
จบแล้ว
เออ
ขยับได้แล้ว
ไอ้มึงจบพร้อมกันด้วย ไม่งั้นมึงโดนคนเดียวนะ
มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ เจ็บจบแล้วเว้ย เร็ว
เอายังไงอะ
อยู่ไหนวะ
กระบองโอ้โหใช้กระบองด้วย ไอ้นี่นักเลงโอเคผ่อนคลายลงผ่อนคลายครับปกติครับผม แล้วแต่อยากยืนยืนไป
มา
แล้วแต่ละ เอางี้ คือตอนเนี้ย7 คน
7 คนเหลือ7 คนสุดท้าย
7 คน เอาปกติลงปกติถ้าจะยืนนิ่งเอาเชิญลงนะเชิญลงนะ โอเคขยับครับขยับ
อ่ะอย่าไว้ชิ่งกันลูก
ขยับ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 ครับ โอเค เอาอย่างนี้
ไอริสไม่มาเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 คน
ไอริสมาได้ขึ้นมาทีแรก
ใครอยากได้อะไรบ้างของขวัญอันนี้แจกยังไงเอ่ย จับฉลาก จับฉลากนะฮะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวทีละคนเลยเรียนภาษาไทยกันไหม ภาษาไทยได้เรียนใช่ไหมฮะ ได้เรียนนะ เดี๋ยวอะไรนะ เกรดเอ มาคนแรก คนแรกเลย หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนพูด
กูยังไม่สอนเลยอ่ะ
ครูยังไม่สอนแต่ผมเป็นผอ.อยู่ที่นี่คุณจะต้องเรียนกับผมหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนเชิญ
ไม่เคยท่องครับ
ให้ท่องครับหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ดีมาก พูดไวๆหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปหาหมอน
ไปหาไหนอะ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ดีมากของคุณคำนี้จำไว้นะมายืนรอตรงนี้ เชิญครับ เชิญครับ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเชิญ
กูไม่ได้สอน
พูดครับ ถ้าไม่สอนเชิญลงครับผม กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ช้าๆได้ไหม
กล้วยตานี
ด้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ตายหวีเฮีย
เหลือหวีเดียว เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียว
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
อ้าวท่องครับ กล้วยตานี
กล้วยตานี
มันยาวไปใช่ไหม ละนองระยองยะลา
ระนองระยอง
ระยองไหนอะ ระนองระยองยะลา
ระนองระยองระยะลา
ของคุณยืนท่องไว้ของคุณคำว่า ห้ามลืมนะฮะ ถ้าใครลืมเอาออกนะครับ หมอนอะไร
หมอนถอยมาว่า
ถอยไหน ลอยมาก่อนแล้วค่อยถอย หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
โอเคของคุณ
ระยองครับ
ละนองก่อน ละนองระยองยะลา
ละนอง ละนองระยองระยะยา
ระยอง ยะยา โอเค
ยะยา
ท่องไว้ท่องไว้
โอเค ของคุณ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีดยานัดหมอชีแก้หีดแก้ฝีพูดครับ
ขอไหวนะครับ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีดยานัดหมอชีแก้หีดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ฝี
ยานัดหมอมี
ยานัดหมอมี
แก้ฝีแก้หิด
แก้ฝีแก้หี
ยานัดหมอชิด
ยานัดหมอชิด
แก้หิดแก้ฝี
แก้หีแก้ฝี
โอเค ท่อง
ยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้หี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้หีแก้ฝี ยาแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้ฝีแก้หี
ไม่ใช่นะครับไปซ้อมไว้ ท่องไว้ ของหนู หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง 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 อึ๋งไหนคะ อึ๋งไหนคะลูกหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง ไปยืนรอตรงนู้นเลยครับ มาฮะเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เอาอะไรเปิด
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เยี่ยมใช้ได้ยืนรอของคุณอะไร
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ฝียานัดหมอชิดแก้ หีแก้ฝี
โอเค ของหนู กี่คำแล้ววะ
สี่
ของเราอะไร
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปหาหมอนเหรอ
ไปถอยหมอน
ถอยหมอน
ของหนู ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
เยี่ยม เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอ เยินขยับมา
ที่กัน
ถ้าน้าเอาไม้จ่อที่ใครท่องคำของตัวเองนะครับเข้าใจไหมครับพร้อมแล้ว ละ
ละนองละนองระยองระยะ ยะลา
ละ
หมอนลอยน้ำหมอนลอยน้ำมาถอยหมอนไปหาอะไร
หนู เช้าอะไร เช้าอะไร
เช้าเปิดประตูโบสถ์ปิด เย็นปิดประตูโบสถ์
รับ
ละนองระยองยะลา
ถูก เอาเครื่องพังเครื่องพัง โอเคถือว่าใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวแจกทั้งหมดมาเลยครับผม มา มีของอย่างอื่นแจกให้เด็กไหมครับเอามามอบเลยมามอบเลย
มีครับ
หรือว่าใช้ท่านนายกมอบ ท่านนายกแสนมอบไม่เอ่ย เอาผมมอบไปนะโอเค
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วรับเงินด้วย
รับเงินจากพี่บอลเลยครับ
เท่าไหร่กี่คนเนี่ย
7 1 2 3 4 5 6 7 คนครับ7 คน
ละนองระยอง
เลิกแล้ว อ่ะคนละ200รับไปครับ
ขอบคุณครับ
200โอเค200
ครับ
200 200อ้าวขาดเท่าไหร่
ขาดอีก2 คน400
ใคร2 คน เอามายืมก่อนโอเค โอเค คนละ200ครับ โอเคครับ โอเคขอบคุณครับผม
ไอบอล ไอบอล
อะไรอ่ะ
ไอบอลเงินกูอะ
เงินก็ให้ไปแล้วไง
ยัง
ก็ให้ไปเมื่อกี้200
เราคืนอ่ะ
เอาคืนตอนไหนได้หรือยัง ได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้ทุกคนก็ได้อ่ะ
กูไม่ได้ไง
แล้วก็ให้ไปแล้วไง
เดี๋ยวมึงออกจากนี่ไม่ได้นะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมึงออกจากนี่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมึงออกจากนี่ไม่ได้นะ จะแม่พ่อมึงปิดถนนเหรอ
รู้เปล่าพ่อกูเป็นใคร
ไอ้นะ
รู้เปล่าพ่อกูเป็นใคร
รู้เปล่าพ่อกูเป็นใครพ่อเป็นใคร
พ่อเป็นพะโลง
เอาดิ
พ่อเป็นพันโลง ยังไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้200ท่านนายกมีสัก400นะครับท่านนายกครับ
เด็กเก่งขนาดนี้
ปรบมือกับท่านนายกแสนอีกสักครั้งครับผม นะฮะ
เชิญเลยครับ
นี่นายกแสนนะครับผม คนดีคนใจใหญ่ แห่งบ้านเรานะฮะลำลูกกานะครับผม ไปรับจากนายกครับผม
ไป
200ไป โอเค
โอเค
โอเค ขอบคุณครับด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปนี่ก่อน นายกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ประยุทธ์
ประยุทธ์ เฮ้ย บางทีอ่ะนายกอ่ะเองต้องดูข่าวบ้านเมืองด้วย นะ นายกที่ให้เงินเมื่อกี้นายกที่ให้เงินเมื่อกี้ ชื่ออะไรครับ
พิธาลิ้มเจริญ
อะไรนะ
พิธา
พิธาพี่พ่อมึงสิพิธา นายกอะไร
แสง
นายกอะไรครับ
นายกแสง
นายกแสงขอบคุณครับด้วย โอเคขอบคุณเด็กๆทุกคน
เชิญครับผม
มา โอเคเอางี้เดี๋ยวเต้นด้วยกันอย่าเพิ่งลง เต้นด้วยกันตลกมา เต้นกับเด็กๆมา
วางไว้หน้าตัวเองเลยลูก
มาเต้นด้วยกันลงมา เอาวางของก่อนวางของเตรียมตัว วางของเตรียมตัวทุกคนเด็กๆพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้ว เพลง มา คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่
จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้
มีสิ่งอะไรเธอบอกมา
ให้ไป เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเรานั้นงูตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยและยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีราคาทำไมประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่หรอกอยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นมีคอทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันจะคงไม่หันมามอง
หากกระดังบอกอารมณ์เจ้าเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เราคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด่าชา ใจเอ้ยทนไม่ไหว
อกหัก
ดังบอกอารมณ์เจ้าเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยก็เพราะไม่ถูกชะตามาเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาซะมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไร ก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิ่งอะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไร ก็โลกลูกตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา โยกไป เล่นไปก็ไม่สนุก เล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาชนะฉันหัวมันตกตรงช้าข้างเมแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้